วีมาร์เก็ตลำปาง สวัสดีครับ ภารกิจเยี่ยมเพื่อนของเราวันนี้คือเราจะขึ้นป่าเหมี้ยงครับ นี่คือสมาชิกที่เดินทางไปด้วยกัน ก็มีปิยะครับ แล้วก็ข้างหลังมีขนมปังคุณหนูโนราครับ ครัวแม่สาว แล้วก็ผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของขนมปังคุณหนู คือน้องออกัส วันนี้เราจะใช้เส้นทางนี้นะครับ คือผ่านด่านอุทยานแจ้ซ้อนขึ้นไป เส้นทางก็เดินทางไม่ยากครับ ถึงแล้วครับ ตรงนี้เป็นโรงงานครับ เป็นโรงงานคั่วกาแฟที่เรากำลังจะทำอย.
เนี่ยตอบคำถามได้ ว่าหนึ่งคุณต้องทำอะไรตั้งแต่เริ่มต้นห้ามสร้าง
คมสัน เจ้าของซานคอฟฟี่ และเป็นเจ้าของโรงคั่วนี้ พี่พนาในฐานะของธกส.ผู้สนับสนุนเกษตรกร ร่วมกับธกส.อำเภอเมืองปาน ก็ให้คำแนะนำร่วมไปด้วย
สร้างก่อนแบบนี้ ต้องมีแบบ
ใช่ใช่
ห้ามสร้างก่อนต้องมีแบบ
สร้างก่อนก็ได้แต่มันจะได้รื้อทำใหม่
ถูก อย่างบ้านไอ้แดงก็ไม่ได้แคบๆขนาด มีซิด
ได้นะ
อะไรอย่างนี้นะไฟแดงอ่ะ
ในขณะเดียวกันปิยะ ผู้เป็นเจ้าของถอถังเช่า แล้วก็มีโรงอย.เป็นของตัวเอง จึงมีประสบการณ์ด้านการทำโรงอย.และยังเป็นที่ปรึกษาให้กับการทำโรงอย.ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ สิ่งที่ปิยะทำวันนี้ก็คือตรวจสอบลักษณะของโรงคั่วให้ถูกต้องตามมาตรฐานของอย.ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการเก็บเล็กเก็บน้อยที่ตกหล่นในครั้งก่อน หลังจากกระบวนการนี้แล้ว ทางคมสันจะต้องแก้ไขปรับปรุงให้ได้ตามที่คุยกันในวันนี้ และทำเอกสารให้พร้อมเพื่อส่งให้อย.พิจารณา
เหลือเข้าพวกบรรจุภัณฑ์จะเอาเข้าทางเดียวกันนี้ไหมหรือว่าจะทำทางเข้าใหม่ตรงนี้
แล้วก็ตีเรือนี่ก็ใส่
ใส่ช่องนี้เดี๋ยวใส่ช่องไหนสามช่องนี้จะเอาช่องไหน ช่องสุดท้ายนะ
ตอนนี้ปิยะกำลังแนะนำเรื่องการนำเข้าและนำออกของวัตถุดิบและบรรจุภัณฑ์ จะมีเจ้าหน้าที่จากอย.มาตรวจ ดังนั้นคมสันก็จะต้องตอบคำถามของเจ้าหน้าที่ให้ได้ชัดเจนและถูกต้องตามมาตรฐาน เรื่องของอย.เป็นเรื่องไม่ยากครับ แต่ว่ามันจะยิบย่อยไปหน่อย เราใช้เวลาอยู่กันตรงนี้ประมาณ ชั่วโมงครึ่งครับ เราไม่นับเวลาที่เดินทางนะครับ ก็สามารถสรุปงานกันได้ แล้วก็รอติดตามครั้งหน้าครับว่าการทำอย.ของซานคอฟฟี่ให้ได้มาตรฐาน เพื่อผู้บริโภค จะเป็นยังไง ขอให้ผ่านไปได้อย่างราบรื่น วันนี้หลายๆท่านที่อยู่ร่วมกันก็ได้ประโยชน์ได้องค์ความรู้
เอกสารชุดเดียวกัน อันนี้ห้องสาม
จาก การทำโรงเรือน
แต่ท่อน้ำนี่จะฝั่งเข้าฝั่งดินผมว่าลอยครับ
อย. ให้ได้ตามมาตรฐาน
ก็แต่เลยครับ
ต้องขอบคุณปิยะนะครับ
ท่อน้ำเข้ามาได้
แล้วก็
ติดแท้งข้างบนก็ได้
ขอบคุณเจ้าของสถานที่คมสันแห่งซานคอฟฟี่
ข้างๆผมร้อน
ที่สำคัญเจ้าหน้าที่ของธกส.ที่สนับสนุนเกษตรกร ของอำเภอเมืองปาน แล้วก็เจ้าหน้าที่จากแจ้ห่มแวะมาช่วย ขอบคุณมากครับ ในขณะเดียวกันครับ ครัวแม่สาวได้รับโจทย์จากเราไปว่า เมนูสำคัญของ หมู่บ้านป่าเหมี้ยงก็คือยำเมี่ยง แต่ยำเมี่ยง จะมีกลิ่นคาวของปลากระป๋อง จะทำอย่างไรให้กลิ่นคาวนั้นลดลง แม่สาวจึงต้องแบกครัวครับขึ้นมาทำที่นี่ และตอนนี้แม่สาวกำลังเก็บเมี่ยงเพื่อจะเอาไปทำอาหาร อีกโจทย์หนึ่งของครัวแม่สาวก็คือ นอกจากยำเมี่ยงแล้วเมนูอื่น ครัวแม่สาวสามารถ รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้เกิดเมนู ที่ใช้วัตถุดิบจากใบเมี่ยงได้อีกหลายๆเมนู ซึ่งต้องไปติดตามกันนะครับ เมนูแรกครับ เมนูง่ายๆก็คือเมนูไข่เจียว ใบเมี่ยง ก็เป็นเมนูง่ายๆ แค่ซอยใบเมี่ยงเข้าใส่ แล้วก็ทอดเป็นไข่เจียว พวกเราได้ลองชิมดูแล้วครับ อร่อยครับ อร่อยมาก วิธีทำที่ละเอียดครับ เข้าไปติดตามในช่อง YouTube ของครัวแม่สาวได้ครับ อีกเมนูหนึ่งก็คือเมนูซ่าใบเมี่ยง ทำคล้ายๆกับ ซ่าใบม่วง ใบมะม่วงนะครับ เราได้ชิมกันแล้วก็จะมีคนที่คอยชิมอยู่นี่ครับ คือคนที่ชิม อร่อยครับ อร่อยครับ ซึ่งแม่สาวบอกว่ายังมีอีก 4-5 เมนูที่คิดไว้แต่วันนี้ทำไม่ทัน ก็ขอติดไว้ก่อนแล้วคราวหน้าก็จะทยอยทำมาให้ แล้วเมนูพวกนี้ครับก็จะถูกเลือกขึ้นมา เพื่อจะ เอามาเป็นเมนูหลักสำหรับหมู่บ้านป่าเหมี้ยง ไว้เป็นเมนูต้อนรับสำหรับนักท่องเที่ยวในฤดูหนาวนี้
อร่อยครับ
ฝาดไหม ขมไหม
ขมนิดๆใช้ได้ครับ
อืม ก็อร่อยดี
อืม อร่อยครับ
รสชาติเป็นไง
ก็ ว่าไงดี มันก็ยังมีความรสชาติของใบเมี่ยงอืม
โอ้เจ็บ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 โอ้ยเจ็บ
ปลาขมเนาะ ฝาดน้อยๆ
อืม
แต่โดนพริกตัด
อืมเจ็บ
ปลากระป๋องกินข้าวน้อยลง
อืม
มาก
เนี่ยเวลาเขารีวิว
ดี ที่ป่าเหมี้ยงนะครับยังมีโฮมสเตย์อีกหลายหลังเลยนะครับ บรรยากาศ ดีมากตื่นเช้าๆออกมา มายืนตรงระเบียงก็จะเห็นป่าครับภูเขาครับดอยครับ หรือ จะเดินออกมานั่งจิบกาแฟเบาๆตรงริมระเบียง สิ่งหนึ่งที่ วีมาร์เก็ต เราทำตลอดนอกจากการมาเยี่ยมเพื่อนมาเยี่ยมหากันแล้ว เราก็นำองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆที่เรามีในแต่ละ ผู้ประกอบการมาแชร์มาแบ่งกันแล้วมาแนะนำกันแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราได้กันวันนี้ก็คือแบ่งปันองค์ความรู้ในเรื่องการทำมาตรฐานโรงเรือนอย.จากปิยะและการทำเมนูอาหารสำหรับนักท่องเที่ยวจากครัวแม่สาว แล้วเจอกันที่ตลาดวีมาร์เก็ตนะครับ ถนนวัฒนธรรมท่ามะโอตั้งแต่ 6 โมงจนถึงเที่ยงทุกวันอาทิตย์แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
ดูแลตัวเองนะ เหงาก็โทรมาหานะ ถ้ามีเธอมาให้กอดก็คงจะดีเหมือนกัน อยากรู้เธอทำอะไรนะ อย่าลืมกินข้าวบ้างนะ เป็นห่วงรู้ไหมคนดี